ไปดูกันเรื่องของการเตรียมรับมือ ยี่สิบแปด วันค่ะ ที่จะมีการหยุดจ่ายก๊าซ เอ็น จี วี ที่จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้ปตท.ค่ะมีการแถลงแผนที่จะรับมือ ยี่สิบแปด วันภายหลังการหยุดจ่ายก๊าซ เอ็น จี วี ที่ภาคใต้นะคะ เพื่อที่จะทำการปิดซ่อมบำรุง ซึ่งก็มีการหวั่นกลัวจะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการในพื้นที่ภาคใต้ค่ะโดยวันนี้คุณปุณชัยฟูตระกูลผู้จัดการฝ่ายตลาดก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะแถลงข่าวแผนการบริหารจัดการ เอ็น จี วี ช่วงแหล่งก๊าซภาคใต้ณแหล่งก๊าซธรรมชาติพื้นที่ทับซ้อนไทยมาเลเซีย ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาจะมีการปิดซ่อมบำรุงระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ รวมเวลาเวลา ยี่สิบแปด วันค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณก๊าซธรรมชาติในระบบขาดหายไปประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันโดยจะมีผลกระทบดังกล่าวส่งผลให้ผู้ใช้บริการ เอ็น จี วี ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง คาดว่าจะมีประมาณ สี่พันสี่ร้อย คัน อาจจะได้รับผลกระทบในช่วงการหยุดจ่ายก๊าซดังกล่าวค่ะสำหรับปริมาณการใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ในช่วงปกติประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตันต่อวันนะคะ จะครอบคลุมสถานีบริการจำนวน สิบสี่ แห่งประกอบด้วย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่ แห่ง นครศรีธรรมราช ห้า แห่ง จังหวัดสงขลา ห้า แห่ง ซึ่งเบื้องต้นได้มีการเตรียมแผนรับมือไว้ สอง มาตรการเพื่อสำรองก๊าซจำนวนประมาณ ห้าสิบ ตันต่อวัน เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นคือ หนึ่ง การขนส่งก๊าซจากสถานีหลักเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการประมาณ สามสิบห้า ตันต่อวัน สอง เร่งสำรองก๊าซที่สถานีจะนะไว้ล่วงหน้าประมาณ สิบห้า ตันต่อวัน นอกจากนี้ยังได้เร่งประสานผู้ประกอบการสถานีน้ำมันแต่ละแห่งให้เน้นการบริหารจัดการให้มีบริการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดขั้นตอนและป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้ก๊าซ นายปุณชัยกล่าวยอมรับค่ะว่าเป็นห่วงช่วง สิบ วันแรกที่หยุดให้บริการ ก็คือระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน อาจมีข้อจำกัดเรื่องปริมาณเนื่องจากมีก๊าซสำรองไว้เพียง ห้าสิบ ตันต่อวัน ประกอบกับเป็นห่วงเรื่องของการขนส่งก๊าซจากสถานีจังหวัดสมุทรปราการ ลงมายังภาคใต้อาจจะเกิดความล่าช้า เพราะด้วยระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต้องใช้เวลาขนส่งถึง ยี่สิบห้า ถึงประมาณ สามสิบสอง ชั่วโมงต่อเที่ยว อีกทั้งเป็นช่วงระยะแรกในการหยุดบริการอาจทำให้เกิดปัญหาความโกลาหลขึ้นได้ ขณะที่ในช่วง สิบแปด วันหลังก็คือ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบ กรกฎาคมนั้น ไม่น่าห่วง เนื่องจากระบบการซ่อมบำรุงสามารถใช้ได้บางส่วน ซึ่งเชื่อว่าจะมีปริมาณก๊าซเพิ่มในระบบประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อวัน ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับปริมาณการใช้ปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตันต่อวันค่ะ โดยตอนนี้ได้มีการแจ้งประสานไปยังผู้ใช้บริการโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ต้องขนส่งสินค้าทราบรายละเอียดเพื่อเตรียมแผนรับมือ ขณะเดียวกันก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะให้กับผู้ใช้บริการก๊าซรวมไปถึงกลุ่มผู้ใช้รถยนต์สองระบบได้ทราบรายละเอียดเพื่อเตรียมแผนการปรับตัวในช่วงดังกล่าวอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีการพยายามควบคุมแผนงานการซ่อมบำรุงให้แล้วเสร็จและเป็นไปตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดค่ะ